ขอบคุณสนับสนุนการเป็นทางการงานแอ๊ดเทวดา
ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
น้องโบนัสน้องโบนัสครับ
เอาพี่น้องครับตามมาครับนี่ครับคุณใจมหาชน แอ๊ดเทวดา ครับ มากหน่อยสำหรับติดตามเลยครับพี่น้องครับนี่ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ ครับขวัญใจมหาชนครับวันนี้ครับ
ก็จะไปลงนั่งอยู่เรื่อย
ทำได้ครับหาเรื่องหาก็เอาครับ
ครับมากหน่อยสำหรับโปรดติดตามครับวันนี้ครับแอ๊ดเทวดา
ไปจังหวัดอำนาจเจริญ
แอ๊ดเทวดาครับขวัญใจมหาชนครับพี่น้องครับผม
แจ้งให้ไว้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปนะครับตกแดงนะครับหาความไทยได้เกินเลยครับนายกไทยทะลุฟ้าเพื่อได้เงินเลยนะครับเพื่อได้เงินเลยตอนนี้งานแอ๊ดเทวดาของคำเผาตกแดงเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเชิญนะครับ คำไทยนะครับเชิญเลยนะครับคำไทยน้องบูเตรียมเลยน้องบู
เอาละครับพี่น้องครับรักหน้าที่ระทึกใจครับพี่น้องครับมาแล้วครับผมลุ้นกันครับลุ้นกันครับแอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนครับ
เรียบร้อยนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดาบัญชาระบบการตกแต่งเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณน้องโบนัสต้องขอบคุณ.
ควรบั้งไฟปลอมคนปลอมไปงาน แอ๊ดเทวดาน้องโบนัสจงโชคดีจงโชคหมานสามสองหนึ่งไป
แล้วจะในทางเลย
ลงลงเลี้ยวเอาไหลอะไรเขาเบาเดินอย่าเบาเดินไม่เบาเดินแล้วโยกเอ๊ะเรียบร้อย เป่ามังคงสานี่ละสี่หกวิ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ โอ้จากนมไปจังหน่อยครับรอรุ่น
หางว่างนะครับรอระบบเขาสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา
นมไหลจังหน่อยครับ
เจ้าของฉายาหัวข้อลอยดีปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง ผลงานเป็นจังไหนอดใจรอหัวไฟแยมเปิด หัวไฟแยมเปิดแล้วนะครับ ทีมงานจัดตินนะครับ มาตามสัญญาในนามเคยไซมูลเพื่อนสิบเก้าคำไปทะลุฟ้า ออกแปลวนะครับ ตามด้วยละอองดาวทำจุนอ่าไว้เขาแอปเทวดาไว้เขา
ครับถอดมงคลเรียบร้อยแล้วครับแอ๊ดเทวดาครับ
เปียกเปียกออกมา
หน้าที่ระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนครับได้หน่อยได้หลายสำเร็จโปรดติดตามครับอยู่ที่
โอ้ยพี่น้องคนหลายนะครับ
ไส้มุ่นครับจังหวัดยโสธรเด้อครับพี่น้องครับ งานบุญประเพณีครับ ประเพณีบุญบั้งไฟแสนครับผมแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
เช็คความพร้อมก้าวถอยลงจากฐานทีมงานแอ๊ดเทวดา ร่วมกับสปอนเซอร์หลัก มากหน่อยสำใดต้องติดตาม บั้งไฟพร้อมคนพร้อมขออนุญาตนะท่าน ทุกจุดทุกหมองทุกบอลปลอดภัยขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกไป อย่าหยุดลูกอย่าหยุด เออ ว่าเป็นสิ่งงวกนะครับบ้องงวกนะครับ ไปได้เสยนะครับ
ครับรุ่นกันเบิ่งกันครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ เอาเมฆมาแล้วครับ
ทิศทางเก่าแล้วพี่น้อง ให้ความสนใจเวละ
ครับเอาเมฆมาแล้วครับติดตามเวลาครับพี่น้อง
แอ๊ดเทวดา
บั้งไฟนำเข้าจากเด็กหญิงชลินลักษณ์ศูนย์ทันนะครับ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
อ่าเพิ่นมาบูชาองค์หลวงปู่มหาธาตุนะครับ เพื่อความอยู่ดีมีสุข
ครับเมืองทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ
อ่าขอให้ก้าวหน้าเจริญในการงานและหน้าที่ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ เอาธงเขียวขึ้นแล้วนะครับ
นะฐานที่หนึ่งนะครับ ไปเรียนงานแอ๊ดเทวดาโชคดีโชคหมาน
พ่อเดี๋ยว
ว่าไอ้นั่งวะ
ติดเข้าไปติดเข้าไป ยังบ่ติด
อ่าเร็ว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 อะไปเรียนงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป
เออเอาไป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 สุดยอดครับ ยอดดันไปดันไป
ย้อนรถไปเราคนอะไร
นี่ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ สุดยอดครับ
ออกจากบ้านก็สดชื่นสบาย
นี่ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาพี่น้องโอ้
พี่นี่อย่างเดียวครับพี่น้อง
ที่เลย สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณพ่อ
ยอดครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องเบ้ยลำโตสุดยอดครับรุ่นหางครับรุ่นหางรุ่นหาง รุ่นหางกันครับรุ่นหางนี่ครับลำตัวนี่สุดยอดมากๆครับนี่ครับพี่น้องตอนนี้นะครับ พี่เลี้ยงได้ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วครับกำลังสิลงจากฐานครับ
อ่าขยับเลยพี่น้องขยับเลยครับขยับเลย
หน้าที่ระทึกใจครับ
เอาพี่น้องนาทานขยับออกมานะครับ พี่น้องรู้สึกว่าพี่เลี้ยงทั้งบนฐานจุดเริ่มล่มทั้งสองฐานแล้วนะครับ พี่น้องถอยออกมานะครับฐานที่สองนะครับ จะทำการจุดก่อนนะครับ เป็นของคุณพ่อสุพล แม่ประภาบาพรศูนย์ทัน จากพี่น้องชาวบ้านนาเรียงนำมาถวายหลวงปู่มหาธาตุเพื่อความเจริญในการงานและหน้าที่นะครับ ขอให้ครอบครัวของคุณพ่อสุพลแม่ประภาพร มีความสุขความเจริญ ธุรกิจการงานและหน้าที่ขอให้ก้าวหน้า ขอให้คุณพ่อสุพ แม่ประภาพร จงโชคหมาน
เอาไว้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 ครับเร็วครับเร็วครับ
เอา เอาไว้
เร็ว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 
เอาเอาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเอาติดเราไปติดเราไป
ยังยังยังไปยังไปยังรอแป๊บไปเลยรอนะ
อ่านับเลยครับนับเลยอ่าต้องล่อ
เดี๋ยว รอแป๊บ
ต้องล่อนับสะกอนนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ มันตกลงกันว่าท่านได้ใจเย็น
ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนหลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดีโชคหมาน
สามสองหนึ่งไป
ไปดันไปดันไปดันไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อสุพลแม่ประพรด้วยครับพี่น้อง
ดันไปดันไป สุดยอดครับสุดยอด
ขอให้ลูกสาว
ไปดันไปดันไป สุดยอดของลำตัวครับพี่น้องแอด
นี่คือเสียงเทผู้สิได้เงินครับพี่น้อง
เทวดาครับ
อย่าเผาเว้าอย่าเผาเว้าตัดสิได้เสียบก็ท่านไอ้โง่เป็นฐานเล็กๆแต่มันก็มีต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละ
โอ้บังยอดบังข้อครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับบังที่สองครับพี่น้อง
เอาเบิ่งเอาแนมเอาพี่น้อง
โอ้เด็ดเรียบร้อยสุดยอด
เอามีเสียงปีบเสียงหิ้วมาแล้วนะครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกเนื่องจากเผาแล้วดำอ่าเบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปหัวสุดหัวสุดยังบ่เปิด
อ่าลุ้นกันชมกันครับพี่น้องครับ
ยังบ่เปิดเปิดเรียบร้อย
ยอดครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับบังที่สองครับ
จะเมียนหากินยากคักเฮานะ <laughs> เหมือนแนวสิเว่าเนาะเอาลองเพลงแมวมันโลด
เอาละครับ
อะพอไฟดำ
ที่เลี้ยงลง
เชิญ
เอาผู้สนับสนุนกองอำนวยการเชิญ
แต่สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ เป็นบั้งไฟนำเข้า ได้รับอภินันทนาการจากคุณพ่อฉลาด แม่อุบลแสงทวีนะครับ ชาวพี่น้องชาวบ้านโนนหมู่ 12 นะครับ
อืม
คำขอพรของท่านนั้นได้สำเร็จผลเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว ได้ปรารถนาที่จะเข้าทำงานที่ธนาคาร และบัดนี้นสสิรินทิพย์แสงมณี ได้เป็นพนักงานธนาคารโดยสมบูรณ์แบบแล้ว จึงได้นำบั้งไฟบั้งนี้ มาจุดถวายองค์หลวงปู่มหาธาตุและเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง หลังจากบั้งไฟบั้งนี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ขอเสียงพี่น้องปรบมือดังๆ ให้กับคุณพ่อฉลาด และแม่อุบล เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านด้วยนะครับพี่น้อง
อ่าขยับเลยนะครับขยับเลย
เอาละครับพี่น้องนาที่ตัดสินใจครับ
เอาธงเขียวขึ้นแล้วนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้วครับ
ธงแดงลงธง
อาพี่น้องอ่าที่ฝากอ่าปัจจัยสร้างมานะครับ อ่าพอได้ตีเด้ออ่าขอให้ทีมงานเก็บติบุญบวกแอ๊ดเทวดาจงโชคดีโชคหมาน
ห้าสามสองหนึ่งไป
ไปนั่นไป
ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณพ่อฉลาดด้วยครับพี่น้องมันเป็นบอกได้ใส่ง่ายซะง่ายสี่ก็ได้
กันไปกันไป ยอดครับของลำตัวแอ๊ดเทวดา
อ้าวผู้ใดเห็นซี่ครับซี่ ซี่เลยครับ
เบิ่งยอดเบิ่งข้อพี่น้องครับ เบิ่งยอดเบิ่งข้อแล้วครับพี่น้องเอ้ยแอ๊ดเทวดาครับ
ใครเห็นซี่เลยครับ
พ่อสู่พ่อโตเหลือเกิน
เบิ่งยอดเบิ่งข้อพี่น้องครับ ไฟขึ้นสูงครับพี่น้องสูงมากๆครับลำตัวนี่เบ้ย
โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยจะแม่นขึ้นเป็นควนคือขี่กระตือกอยู่ในขางกล้องยากาขี่กระตือกเนาะพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ
เออล่างปะ
นี่นะครับฉายาคอ100วิครับ ปีศาจหางแห่ง
ล้างไปลูกล้างไป
เมืองมหาชนะชัยครับ
ดาสุดหกรถ
ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับพี่น้อง
เอาโต
แอ๊ดเทวดา
เฮ้ เฮ้เฮ้หาเลขสี่เจ็ดพุนละ เผาหนานะครับ เผาหนาเผาหนาหนาครับยอดวัดรถเออเรียบร้อยนะ
ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับครับปัจจุบันบัวหลวงครับพี่น้องครับตำบลเราอำเภอตุ้มเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับวันนี้ครับร่างสิกราบก้มนะครับ
เอาดีๆครับอาจารย์จากเรื่องที่ดีนี่แหละครับจะพอใจเครียดโกรธ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ นี่ครับของมาเองครับวันนี้ครับแอดมาเองครับเว้
เดี๋ยวบอมแดงนะครับเนาะเที่ยวผมแล้ว
ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
ครับบ่แห้งหรอกนะครับ ความพร้อมบนฐานชุดเป็นของแอ๊ดเทวดาครับเพื่อเป็นการเสียเวลามอบให้ท่านนายกเลยครับบังนี่ อะปล่อยเลยเอ๋ปล่อยเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับบังอยู่ทั้งฐานแอ๊ดเทวดาเป็นของท่านนายกนะครับเพราะว่าเพิ่นมาหลายท่านท่านนายบวกแอ๊ดเทวดา ขอให้ทีมงานจงโชคดีครับสามสองหนึ่งครับ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ ไปลงไปได้ไปได้ไปได้ไป
นั้น
ไปได้ไปได้ไปไปได้ไป ยอดครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง ยอดสุดยอดครับเขาจีฟ้าไปแล้วครับบังแรกครับ
เนาะเพียงที่นี่สมสายา
ปีศาจหางแห่งเมืองมหาชนะชัยครับบ้านหัวเมืองครับพี่น้องแอ๊ดเทวดาครับมื้อนี้เจ้าของมันมาเองเลยครับมื้อนี้ครับรอลุ้นเวลากันเด้อครับพี่น้องครับมีซึ่ง
ลำตัวจังหวะแรกขึ้นไปก็ถือว่าเนียนนะครับ
จักเสียงยังแน่ครับซึ่งรถแห่ครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อครับ
ดันตัวเองเข้าหลังสา
ผมเป็นประเภทนี้ครับ
ขาดการติดต่อ
ครับเขาชีฟ้าครับ
กับ เทวดา ฉายาคอ100วิ สองน้ำขอรถเจ้เพ่น
ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับบังที่สองครับลุ้นกันชมกันเลยครับพี่น้อง
สารโดยทีมงานครับเทวดา ขอให้ทางทีมงานจงโชคดีโชคมา
ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับบั้งที่สามครับมื้อนี้ครับ
ปล่อยลงก็ได้หรอก
รวมกันชมกันครับ ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องรวมกันชมกันเลยครับมื้อนี้บั้งที่สามครับสู่พ่อพี่พี่น้องครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องแอ๊ดเทวดา
ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง
ครับนี่ครับพี่น้องครับรวมกันชมกันเลยครับพี่น้องหลายหลายครับมื้อนี้ครับ
เจเพนไก่สดบ้านหวยคอยสนุกและแอ๊ดเทวดาหนึ่งสองสามไป
ไปได้เสยโอ้โอ้สุดยอด สุดยอด ไปได้เสยครับพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดครับ แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับเบิ้งกันชมกันครับเออครับพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งโอ้ครับ ครับเบิ้งครับก็สก็โจครับพี่น้องครับ ครับฉายาปีศาจหางแห่งเมือง มหาชนะชัยครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับวันนี้ครับ
ตัวเองเขาหลังป่า
เทวดาครับ
ครับเจ้าของลูกกุญแจรถโตโยต้านะครับเรื่องมาลำเอาแต่เมียบ่ได้นะครับ
ครับพี่น้องครับรวมกันชมกันครับพี่น้องครับ
มาลำเอาลูกกุญแจนะครับ
แอ๊ดเทวดา ครับเขาขี้ฟ้าครับพี่น้องครับ
ครับเจพิดคนสวยนะครับมอบให้ครับการการจัดงานอีกหนึ่งพันบาทนะครับต้องขอขอบคุณเจพิดคนสวยนะครับ
รอลุยไม่ล่าเลยครับพี่น้องครับ รอลุยไม่ล่าเลยครับพี่น้องครับขี้ฟ้าด้วยครับเด้อรอลุยไม่ล่าครับพี่น้องครับ
ไปสวยวันสวยคืนนะครับ